ที่เจ้าดวงเดือนเนี่ยพยายามจะแบกความเป็นเจ้าจะเห็นได้เลยว่าความแสดงตัวตนความเป็นเจ้าอะทำได้แค่ในพื้นที่ปิดในพื้นที่ส่วนบุคคลอย่างเช่นบ้านเท่านั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าพออยู่นอกบ้านเนี่ย ก็เหมือน สามัญชนทั่วๆไป เท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะคะ วันนี้พบกับแป๊กนะคะ แล้วก็พี่ปกป้องค่ะ
สวัสดีครับ
เย่ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เป็นสารคดี
อืม
ที่ชื่อว่าThe Lost Princess
เจ้าดวงเดือน
ซึ่งก็นั่นแหละเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าดวงเดือน คนมีใครไม่รู้จักเจ้าดวงเดือนไหม <laughs> เราต้องแบบปู background ก่อน
เออเอาเลยเอาเลย
ไม่ก็คือเจ้าดวงเดือน <laughs> เราจะอธิบายยังไงดีเนาะ
เป็น elite เป็น elite ละกันเป็น elite ทางถ้าเรามองจากกรุงเทพเป็นศูนย์กลางก็จะมองว่าเป็นเจ้าท้องถิ่นล้านนาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรามองจากเอาล้านนาเป็นศูนย์กลางก็จะมองว่าก็เป็นเจ้า
อืม
elite คนหนึ่งที่ยังมีชีวิต อยู่ในยุคปัจจุบันแต่ว่าก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนสุดท้าย
อืม
ของชนชั้นสูงชนชั้น elite จาก รัฐศักดินาล้านนาที่ยังเหลืออยู่ในยุคหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ยุคมาสู่ในยุค Prachatai ในปัจจุบันอะไรอย่างนี้
ค่ะก็คือถ้ามองในแง่ที่ถ้ามองแบบ เอาส่วน เอาภาคกลาง <laughs> เป็นศูนย์กลางอย่างเงี้ยก็คือ
อ่า
เขาเคยเขาเรียกว่าอะไรวงศาคณาญาติเนี่ยก็คือเคยเป็นเจ้าของในฟากของ
อืม
ล้านนาแต่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการรวมศูนย์อำนาจมีอะไร
อืม ปฏิรูปราชการในสมัยรัชกาลที่ 5
ปฏิรูปราชการต่างๆแล้วเนี่ยก็หมายความว่า เหล่านั้นน่ะก็ไม่ถือว่าเป็นเจ้าแล้วเมื่อมองในมุมของ
มองกับกรุงเทพ
ของกรุงเทพอย่างเงี้ย
colonize แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ คนที่เรียกว่ายังไงดีเป็นแบบอารมณ์เชื้อพระวงศ์ใช่ไหม
อืมอืม
ของล้านนาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ทยอย
ล้มหายตายจากกันไป
ไปแล้วก็เนี่ย เจ้าดวงเดือนก็คือเขาก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนสุดท้าย
คำนำหน้านามว่าใช้คำนำหน้านามว่าเจ้าใช่ไหมซึ่งพอเราดูเรื่องเนี้ยหนังเรื่องเนี้ยปี 2025 เนี่ยนะครับก็ชอบมากเพราะเปิดฉากมาด้วย เริ่มต้นการนิยามคำศัพท์เลยว่าเจ้าอ่ะในความหมายของเขามันคืออะไร
อืม
ซึ่งเราชอบตรงที่เขาพยายามจะเป็นความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าแบบรัฐ รัฐศักดินาล้านนากับเจ้าในความหมายของโลกสากล เราจะเห็นได้เลยว่ามาถกเถียงกันมากเลยว่าเจ้าหรือใช้คำว่าอะไร
อืม
prince ไหมหรือ princess ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราจะเห็นได้เลยว่าความพยายามเชื่อมโยงกับโลกสากลน่ะเริ่มต้นตั้งแต่ หนังโปสเตอร์หนังเลยด้วยซ้ำที่เขาใช้ตัวอักษรธรรมในการเขียนภาษาไทยว่า เจ้าดวงเดือนแต่พอเป็นภาษาก็เทียบกับภาษาอังกฤษก็คือใช้ภาษาอังกฤษและอักษรธรรมล้านนาไปตลอดเลย
อืม ค่ะ
ก็เห็นได้เลยว่าเนี่ย ถ้าเราคนกรุงเทพอาจจะมองว่าเป็น local เนาะแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองว่าตัวเองเป็น local แต่เขามองว่าตัวเองเคยเป็นศูนย์กลาง ของอาณาจักรมาก่อนที่สามารถเชื่อมโยงกับอาณาจักรหรือรัฐศักดินาในสากลในอดีตได้
คือแฟกอะเนื่องจากว่า แม่แฟกเนี่ยเป็นคนเหนือเนาะ
อืม
ก็เลยจะฟังภาษาเหนือออก
อ่า
แล้วแฟกก็เลยจะรู้สึกว่าตอนที่เข้าไปตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราต้องจูนนิดนึงว่า เพราะว่าเสียงอะก็คือเวลาเขาพูดกันเขาพูดเป็นคำเมืองเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าซับไตเติลมันไม่ได้มีซับไตเติลภาษาไทยมันจะเป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษไปเลย
ใช่
ทีเนี้ยคืออย่างเราอะเราก็จะอ่ะจูนแป๊บเดียวเราก็จะรู้แล้วก็ฟังไปเลยละกันเราไม่ต้องอ่านละซับ
อ๋อเหรอนี่นั่งอ่านแบบ
เออ
ช่ำเลย
เราก็เลยแต่ว่าณขณะนั้นที่เราตัดสินใจแล้วอะว่าเราก็ฟังไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าแล้วสำหรับคนไทย
อืม อืม
ที่เป็นคนไทยกลางหรือคนไทยภาคอื่นๆอะ
อือฮึ
เออ เขาดูเรื่องเนี้ยเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความเป็นอื่นหรือเปล่า
เรารู้สึกว่าด้วยความที่พวกเราโตมากับหนังเหมือนไทยบ้านอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะได้เห็นเลยว่าภาษาไทยภาคกลางไม่ใช่ภาษาหลักในการนำเสนอในสื่อแล้วในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคุ้นชินแต่ว่าในฐานะที่คนไม่เคยใช้อะเนาะก็ต้องอ่านหน่อยซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นการ empower ภาษาที่ถูกมองว่าเป็นภาษาถิ่นน่ะเข้ามาฉายอยู่ในกลางกรุงเทพได้อะไรเหล่านี้เนี่ยเราก็คิดว่าเป็น รูปแบบหนึ่งที่ดีและ empower เหมือนกันอืม
แต่ทีเนี้ยก็ กลับมาที่เรื่องของภาษาเนาะว่าการแปลคำว่าเจ้าเนี่ย
อือฮึ อืม
แล้ว จริงๆอ่ะทั้งช่วงต้นแล้วก็ในช่วง ต่อไปในหนังมันก็มีการถกเถียงกัน ต่อเหมือนกันว่า
อือฮึ
จะเรียกว่าเป็นเจ้าเป็นเจ้าหญิงอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้
เออ
ยซึ่งทางเรียกว่าญาติเนาะของผู้กำกับเขาก็
ๆครับ
ค้านแหละ ว่า
อืม
จะเรียกอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกในขณะที่ผู้กำกับอ่ะเขาก็ให้เหตุผลประมาณว่าภาษาอังกฤษอ่ะ มันไม่ได้มีคำที่มันสามารถที่จะแปลคำว่าเจ้าได้ตรงๆขนาดนั้นแบบแล้วก็ ในมุมมองของเขาอ่ะการใช้คำว่า princess อ่ะ
อือฮึ
มันก็อาจจะไปนึกถึงเรื่องของการแบบจินตนาการนิดนึงอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่าเจ้าหญิงแบบ ที่เรามีอยู่ใน
อือฮึ
ตอนนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ <chuckles> หมายถึงว่าของสยามอ่ะ
อ่าฮะเออ
ก็คือแบบเป็นเชื้อพระวงศ์ต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาอะมองว่าPrincess ในเนี้ยมันโยงไปถึงดิสนีย์ก็ได้ในไป
อือหือ จากวงเทพนิยายเออ
พูดถึงเรื่อง จากวงหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไอ้พอแฝกพูดถึงเจ้าหญิงเนี่ยเราเห็นได้ว่าในเรื่องอ่ะพยายามจะใส่สัญญาเยอะมากของแบบของผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเจ้าดวงเดือนเนี่ยพยายามที่จะแบกความเป็นเจ้าของตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
เทียบเคียงกับเจ้าของหลานสาวที่แบบเป็นตุ๊กตากระดาษเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายหรือว่า
อืม
ละครหลังข่าวบ่วงบรรจธรที่แบบเป็นเจ้าล้านนาสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีการ สลับกันในเรื่องตลอดเวลา และไอ้ความที่เจ้าดวงเดือนเนี่ยพยายามจะแบกความเป็นเจ้าจะเห็นได้เลยว่าความแสดงตัวตนความเป็นเจ้าอะทำได้แค่ในพื้นที่ปิดในพื้นที่ส่วนบุคคลอย่างเช่นบ้านเท่านั้นน่ะ
อืม
คือเหมือนแบบก็เฮ้ยหมกมุ่นเหลือเกินกับการที่สมัยก่อนสั่งตัดหัวคนได้นะพูดหลายรอบหลายซีนมากอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นแบบความภาคภูมิใจในอดีตของเขากับการมีอำนาจเป็นเจ้าชีวิตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ความพยายามจะสถาปนาตัวเองว่า เนี่ยฉันกับเธอกินข้าวด้วยกันไม่ได้คนใช้ก็กินร่วมกับเจ้านายไม่ได้คนละชั้นคนละวรรณะกัน คนใช้ก็ไปกินกับพื้นไปตัวเองก็กินบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ คือแต่พอออกไปนอกบ้าน
อืม
ไม่สบายก็ต้องไปต่อคิวรับยาต่อคิวพบหมอเหมือนกับสามัญชนทั่วๆไปในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างความพยายามแสดงตัวตนความเป็นเจ้า ในพื้นที่อาจจะอยู่ในสมาคมในกลุ่มครอบครัว วันฉลองครบอะไรวัดสาเขาใช้คำว่าครบกี่ขวบกี่ปีของเขาไม่รู้ใช้คำว่าวัดสาใช่ไหมครับเป็นกึ่งๆราชาศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไปก็จะมีคนมาหมอบกราบมีอะไรไปแต่ว่าพออยู่นอกบ้านเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เหมือน สามัญชนทั่วๆไป เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปรอพบหมอ จนจนง่วงอะ
อืม เออหลับคาวีลแชร์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบว่ะ
เหมือนกัน อืม อืม
เราชอบตรงที่มันเป็นเหมือนแบบการสร้างจักรวาลคู่ขนานโลกที่มันขนานกันแล้วมันทับซ้อนกัน ในมิติเวลาเดียวกันซึ่งเราคิดว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นของหนังเรื่องเจ้าดวงเดือนมากๆอย่างเช่นเหมือนแบบการเปรียบเทียบกันระหว่าง ความเป็นเจ้าของตัวเองเปรียบเทียบกับหลานสาวที่เหมือนแบบเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรอย่างนั้นไปการพูดถึงเรื่องของเจ้าดวงเดือนเนี่ยต้องแบกรับศิลปะวัฒนธรรมล้านนาด้วยความที่มีสำนึกว่าตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของรัฐศักดินาล้านนาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมมีถ่ายรูปใช่ไหมไปสตูดิโอแต่งตัวเหมือนแบบประหนึ่งเจ้าแต่ว่าความเป็นวัฒนธรรมชนชั้นสูงแบบล้านนาที่ตัวเองประกอบสร้างณเวลานั้นในเรื่องเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบเป็น
อืม ใช่
mass product ไปแล้วเป็นสำหรับ commercial ไปแล้วเป็นสำหรับ tourism ไปแล้วไม่ใช่เจ้าแบบ royal style จริงๆ
ค่ะ
ในอดีตแต่มันเป็นสิ่งที่ถูกผลิตสร้างขึ้นมาใหม่ภายใต้โลกทุนนิยมภายในใต้โลกที่มันเป็นเสรีนิยมแล้ว
อืม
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 นั่นแหละ มันถึงมีคนบอกว่าความที่เหมือนแบบ ดิ้นรนต่อสู้เพื่อสถานะทางสังคมในเชิงสัญลักษณ์เนี้ยมันจึงเหมือนแบบสัญญาที่อยู่ในหนังอะเป็นดวงจันทร์ที่ค่อยๆเสี้ยวลงเสี้ยวลงบ้าง เป็นดวงจันทร์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในเวลากลางวันบ้างที่มันเลือนลางเสียเหลือเกินคล้ายๆกับพระธาตุเจดีย์เก่าข้างๆโรงแรมข้างๆสระว่ายน้ำที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน
อืม ค่ะ
ก็จะมีลักษณะแบบนั้นไปเหมือนที่ลูกเขาป่ะ ที่พูดในกาดว่า กาดคือตลาดนะครับว่าเหมือนแบบเป็นไดโนเสาร์
ค่ะ เป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายอ๋อผู้กำกับอ่ะเขาเหมือนถามโยนถามว่าแบบงั้นมองว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายใช่ไหมก็เป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าโลกมันพัฒนาไปเนาะ
เออ อืม อืม
ทีนี้เราพักกันสักครู่ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่2ค่ะ
อ้าวอ๋อโอเค
เรากลับมาพบกันช่วงที่2นะคะเรามาคุยกันต่อคือช่วงแรกเนี่ยเราได้พูดไปแล้วแหละว่ามันมีจุดเด่นมากๆของหนังที่เราเห็นอยู่ตลอดทั้งเรื่องก็คือมันมีการพยายามที่จะ ทำให้เห็นภาพที่แตกต่างกันในหลายๆมิติเนาะ
อืม
ซึ่ง อันนึง ที่มันชัดเจนมากๆก็คือพยายามที่จะให้เห็นภาพความแตกต่างสลับฉากกันเนี่ยระหว่างความเป็นเจ้าล้านนา
อืม
กับภาพของ เจ้าสยาม
อ่า
เราก็จะพบว่ามันจะมีฟุตเทจตั้งแต่
รัชกาลที่ 7
รัชกาลที่ 7
เออ
ก็คือหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ ช่วงนั้นอ่ะ เขาก็จะมีการเล่าเนาะว่า ทางเจ้าไทยเนี่ยก็
ฟ้อนต้อนรับ
ฟ้อนต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย
รัชกาลที่ 7 ที่ไปประพาส เชียงใหม่เออ
ฉากที่ ในสตูดิโอเมื่อกี้ที่เราพูดถึงอ่ะก็ ในเขาเรียกว่าร้านถ่ายรูป
อือหือ
สตูดิโอมันก็จะมีกรอบภาพที่
อ๋อเออใช่
เป็น
เป็นชนชั้นนำจากกรุงเทพอืม
จำไม่ได้ว่าเป็น รัชกาลที่9หรือ
ใช่ใช่ใช่เออ
ใช่ แล้วเราก็จะเห็นว่า ความเป็นเจ้าสยามอ่ะ
อือหือ
คือการมีรูปที่ทุกๆคน
มี
มี
เออ
ในอาณาจักรล้านนาที่มันเคยมีเจ้าเป็นของตัวเองเนี่ยก็
อืม
สุดท้ายมัน <laughs> รูปเนี้ยก็หมายถึงว่ารูปของเจ้าสยามอ่ะ
นะฮะ
ก็
ก็ไปปรากฏอยู่ตรงนั้น
กลายเป็นรูปที่แบบ มีอยู่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีรูปที่มีทุกบ้านอ่ะแต่ว่าแต่ภาพของเจ้าล้านนาเนี่ย
เออ อืม
มันไม่ได้มีนะมันก็คือเขาเป็นคนมาถ่ายเองอ่ะ แล้วก็
ใช
มัน่ไม่ได้มีใครที่จะเอาภาพของ แบบเจ้าดวงเดือนไปอยู่ในทุกๆบ้านของล้านนาหรือเปล่า
ซึ่งเราเห็นความดิ้นรนของเจ้าดวงเดือนด้วยการที่แบบงานฉลองครบพระวสาครบรอบกี่ขวบอะไรเนี่ยที่แบบ
อืม
หรือว่ารวมไปถึงงานมอบรางวัลใช่ไหมเพราะว่าเจ้าดวงเดือนเองก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์นักพัฒนาชุมชนอะไรไปก็จะมอบรางวัลพร้อมกับรูปถ่ายที่ตัวเองไปถ่ายในชุดล้านนาประดิษฐ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นถึงความพยายามดิ้นรนหรือว่าการจัดกิจกรรมแสดงความรักมุทิตาจิตด้วยการฟ้อน
อืม อืม ค่ะ อืม
ถวายเจ้าดวงเดือนอะไรอย่างเงี้ยในเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้เหมือนกันว่ามีความพยายามความดิ้นรนในการแสดงถึงสถานะชนชั้นสูงผ่านพิธีกรรม
อืม
ผ่านสัญลักษณ์ผ่านขนบธรรมเนียมบางประการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ กฎหมายหรืออำนาจ ที่มีสิทธิ์เด็ดขาดว่าฉันสมัยก่อนสามารถตัดหัวคนได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงมันมีฉากหนึ่งที่เราชอบในหนังมากๆนะครับก็คือฉากโคมลอยลอยกระทง
อืม
ซึ่งมันแสดงถึงแบบเหมือนจักรวาลทับซ้อนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ เหมือนแบบ คนอื่นเขาก็ลอยกันริมตลิ่งตัวเองก็ไปขึ้นเรือลอยใช่ไหมครับซึ่งเวลาเราพูดถึงการลอยกระทงลอยอะไรอย่างเงี้ย ผู้กำกับเนี่ยเล่น sound ได้ดีมากคือเราชอบตรงที่เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะมีเสียงเปียโน
อืม
มีเสียงพลุไฟมีเสียงผู้คนมากมาย รวมไปถึงเหมือนแบบ เสียงไซเรนเสียงหวออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบมันมีอะไรหลายอย่างที่มันขัดแย้งกันที่มันดูสวยและไม่ดูสวยงามอ่ะผสมกันไปหมดเลยเหมือนโคมลอยที่ไปลอยติดต้นไม้ไฟไหม้หรือว่าอุ๊ย เขา
ลอยลงมาแล้วก็ไปจมอยู่ที่น้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ กองแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเริ่มเปื่อยยุ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันเห็นความย้อนแย้งความคอนทราสต์กันมากแม้กระทั่งมันสวยไปหมดเลยแต่พอตัดมาอีกซีนหนึ่งเป็นข่าวว่าลอยกระทงสร้างขยะโคมลอยสร้างไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยคือ
มีคนตกน้ำตายอะไรอย่างงั้น
เออ คือในภาพความสวยงามมันก็สร้างมลภาวะเหมือนกันในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราเลยชอบตรงนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วความย้อนแย้งกันระหว่างโลกเก่าโลกใหม่เราจะเห็นได้ว่า
อืม
ผู้กำกับเองที่เป็นหลานเนาะเป็นหลานของเจ้าดวงเดือนเองเนี่ยก็พยายามจะให้เจ้าดวงเดือนนี้ได้แบบรู้จักโลกสมัยใหม่บ้างพาไปเที่ยวนอกบ้านพาไปอควาเรียม
อืม ค่ะ เราชอบมากเลยแบบว่า
ก็แบบโอ้โอ้โอ้อย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ฉากอควาเรียมมันให้อารมณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาอะ
อืม
หมายถึงเจ้าดวงเดือนเนี่ยเขาก็มีวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาอะในการพยายามที่จะรักษา
อืม
วิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่เขารู้สึกว่าเนี่ยมันคือแกนกลางของความเป็นเจ้าล้านนาแล้วเขาอะเป็นคนที่มีหน้าที่ในการอนุรักษ์อะ แต่พอถึงเวลาที่เขาไปที่อควาเรียมซึ่งมันเป็นแบบมันคือโลกใหม่สำหรับเขาเนาะมันคือ
อืม
คือเขาพูดถึงความโอ้โลกนี้มันพัฒนากว่าคือกว่าที่คนจะสามารถคิดค้นได้ว่าจะมีอควาเรียมทำแบบนี้ได้มีอุโมงค์อยู่ข้างใต้มานั่งดูสรรพสัตว์ทั้งหลายใต้น้ำได้เนี่ยมันต้องคิดแบบมาเยอะเนาะมันต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆมาเยอะเนาะโลกมันพัฒนาไปเยอะเนาะ
อืม อืม
ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ เขาดูตื่นตาตื่นใจมากๆอ่ะ
จินตนาการไม่ออกว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกับแม้กระทั่งในบ้านเขาเองอะ
อืม
คือแค่ประตูไฟฟ้าอะ
อืม ใช่ๆ
ก็ตื่นตาตื่นสนุกกลายเป็นของเล่นใหม่ของเขาไปเลยว่าเฮ้ยประตูมันแค่กดรีโมตแล้วก็เลื่อนเปิดปิดได้อะไรอย่างงี้แล้วก็ซึ่งเราทำให้เห็นได้ว่าพื้นที่นอกบ้านเป็นยังไงพื้นที่นอกบ้านมองเจ้าดวงเดือนเป็นยังไง
อืม
ซึ่งเราเห็นว่าเพื่อนบ้านในที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มองป้าแก่แม่ใหญ่คนหนึ่งที่เล่น
<chuckles>
ประตูไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะไม่ใช่สายตาเดียวกับเมื่อเจ้าดวงเดือนไปปรากฏตัวในงาน
เล่นรีโมตอืม อืม
ครบรอบ แต่ละปีงาน มอบรางวัลจะเป็นรูปแบบที่มันแตกต่างกันมากระหว่างสายตาคนในแต่ละบริบทของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสำหรับเรานะเราก็คิดว่าในฐานะ ยายแก่แม่ใหญ่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือคนอยู่บ้านอะมันมีภาวะความเหงาอะ
อืม
คือเราเหมือน เราเห็นความเสื่อม ทางกายภาพทางความทรงจำอะไรหลายๆอย่าง ในแต่ละ footage ในแต่ละซีนได้ว่าเขาเริ่มชราภาพลงเรื่อยๆคล้ายๆกับที่ผู้กำกับสลับไปกับดวงจันทร์ที่เริ่มจาก เขาชื่อดวงเดือนนะเกิดวันพระจันทร์เต็มดวงวันวิสาขะใช่ไหมครับก็ชื่อดวงเดือนไปก็จะเห็นได้ว่าพระจันทร์ก็เริ่ม
ค่ะ
แหว่งเป็นเสี้ยวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นถึงความโรยราของคนคนที่
มันลงไปเรื่อยๆ
อยู่บ้านคนเดียวอยู่กับลูกคนหนึ่งอยู่กับบรรดาคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ยบริวารไปแล้วก็คิดถึงลูกพูดถึงลูกตัวเองกี่คนก็ว่าไปอย่างเงี้ยมันก็เห็นถึงแบบพอมีหลานเข้ามาก็พยายามจะเล่าเนาะพยายามจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นเรื่องของแบบในฐานะที่เจ้าดวงเดือนเป็นมนุษย์
อืม
ปุถุชนคนหนึ่งที่บังเอิญได้รับ บทบาทได้รับคำนำหน้าได้รับนามสกุลเป็นณเชียงใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็น the last princess the lost princess ที่จะต้องแบกรับเอาความเป็นล้านนาซึ่งมันก็ทำได้แค่เรื่องของขนบประเพณีวัฒนธรรม
อืม
เพื่อยืนยันว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ชนชั้นอีลีทของล้านนาก็เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่
ในเครือญาติเองก็รู้สึกว่าการจะบอกว่าเป็นเจ้าที่เป็น
อือฮึ
เจ้าเชียงใหม่เนี่ยมันก็พูดยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้านับเขาเรียกว่าอะไรอะนับสาแหรกกันจริงๆแล้วอะ
อือฮึ อืม
ก็เขาไม่ได้มาจากเชียงใหม่
ใช
แต่ว่ามันก็น่าสนใจในอีกมุมนึงว่าแล้วคนญาติเนี่ย
่ อืม
ที่เป็นสายตรงเชียงใหม่เนี่ย
อืม
เขาเนี่ยไม่ได้มีความพยายามในการที่จะ ดำรงรักษา สถานะตรงนี้เอาไว้หรือว่าไม่ได้มีความพยายามคือต่อให้
เออว่ะ
คือในความคิดที่เราดูอะนะเราก็จะรู้สึกว่าต่อให้เขาอาจจะไม่ได้มี
อือฮึ
เขาเรียก title ว่าเป็นเจ้าแล้วอะแต่ถ้าในเมื่อเขาเป็นคนสายตรงอะ
อืมๆ
<clears throat> มันก็อาจจะมีคือถ้าเป็นคนอื่นๆหรือว่า มันอาจจะมีคนที่พยายามที่จะเออฉันเป็นสายตรงนะอย่างน้อยเพราะว่าการรักษาความเป็นล้านนาที่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันก็คือเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของประเพณีใช่ไหมแต่คน
อือฮึ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเออ
ใช่เพื่อการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามอะแต่คนสายตรงก็ไม่ได้รู้สึกว่านั่นเป็นหน้าที่ของเขา
อืมเราไม่ค่อยเห็น
อืม
อาจจะ เราอาจจะศึกษามาน้อยก็ได้แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็น
แต่อันเนี้ย แต่ว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าในตัวหนังเองเราโฟกัสที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทางฟากนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้อยากจะ
อะฮะ อืมอือๆ
มาเขาเรียกอะไรไม่ได้อยากจะ present หรือว่าไม่ได้อยากจะ เข้ามามีส่วนร่วมกับตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็น่าคิดนะคือถ้าเราคือเราแต่อย่างไรก็ตามอะเราก็เห็นว่าเหมือนแบบ เหมือนชนชั้นนำสยาม หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะก็จะเหมือนแบบอะกระจายกันอยู่ตามตำหนักไปโอเคแล้วก็มีอิทธิพลทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองบ้างอะไรบ้างในแต่ละช่วงสมัยอะไรอย่างงี้เข้าไปอยู่ในระบบราชการบ้างแต่เราเห็นได้เลยว่าบางกลุ่มก็จะไปกระจายไปอยู่ในโดยเฉพาะผู้หญิงก็จะไปอยู่พวกสังคมสงเคราะห์เรื่องของสาธารณกุศลอะไรไปซึ่งมันก็ เห็นความชัดเจนอะว่าความพยายามจะรักษาตระกูลความจะพยายามรักษาความทรงจำร่วมกันในบางอย่างเนี่ย มันมีความดิ้นรนที่มันแตกต่างกันออกไปเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคนอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็มีความพยายามจะปรับตัวไปพร้อมกับ modernization ในระดับหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าอย่างเจ้าดวงเดือนในเรื่องอย่างเงี้ยอิ่มเอมมากกับการฟังเพลงลาวดวงเดือนประยุกต์
อืม อืม
ในร้านเหล้าอะในบาร์ร้านหนึ่งในคาเฟร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันเป็นเพลงที่เหมือนแบบเป็นเพลงโบราณแล้วเอามาประยุกต์ใหม่อะไรเงี้ยซึ่งมันสอดคล้องได้ดีกับเพลงลาวดวงเดือนให้เจ้าดวงเดือนฟังอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความเก๋อย่างหนึ่งในหนังที่เราเห็นอืม
ในคาเฟ อืม อืม อีกมันมีฉากหนึ่งที่ ไม่รู้จะ process ว่าไงคือไอ้ฉากที่มี
เออ
นักท่องเที่ยว
อ๋อที่ไปสุสานหลวงเหรอ
ที่ไปเออใช่ที่ไปสุสานหลวงแล้วเขามีการเขาเรียกว่าอะไร
เออ
present เหรอ ว่านี่คือ สุสาน ในอนาคตของฉันอย่างเงี้ย
เออๆๆ เออเนาะเออใช่ๆ
แล้วก็แต่เราอะตอนที่เราดูอะเรารู้สึกว่ามันมีความพยายามในการที่จะ present ตัวของเขาว่าเออฉันเนี่ยนะเป็น
อืม
เจ้านะในขณะที่คนที่เป็นนักท่องเที่ยวจริงๆอะว่ามันจะมีคนที่รู้จักเขาอะอยู่สมมุติในกลุ่มนั้นมันมี1คนอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนอื่นอะเขาไม่ได้รู้สึก
อือฮึ อืม ต้องพี่นอบพี่เทาต้องแบบ
ว่าคนนี้มีความสำคัญอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ ไม่เหมือนกับไม่เหมือนคนบางคนที่แบบพอเจอเจ้าดวงเดือนก็จะพี่นอบพี่เทา คนใช้จะกินข้าวร่วมโต๊ะไม่ได้อะไรไปกินหลังครัวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้พอถ่ายนักท่องเที่ยวอะถ่ายรูปคู่กันเหมือนแบบอยู่ในระนาบเดียวกันได้ซึ่งเราเห็นความแตกต่างแล้วอะครับเมื่อสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกให้ความหมายใหม่
อืม
เป็นการท่องเที่ยวเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะถูกลดทอนศักดิ์บางอย่างสถานะบางอย่างทางสังคมไปเลย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีหลายที่ที่ เช่นเดียวกับ สุสานหลวงเป็นที่ เก็บศพของคนในตระกูลชนชั้นอีลิท แต่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาชมได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต่างอะไรกับเราไปอควาเรียมอ่ะ
โอ้ใช่
โอ้เก๋เนาะเก๋เนาะ
เออ <laughs> เออ มันออกไปแล้วเนาะ ออกไป
ออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปดู
เออ
แล้วเดี๋ยวเราเรื่องฉายเราชอบมาก ฉายที่กรุงเทพด้วยฉายที่เชียงใหม่ด้วยบางเรื่อง ยกตัวอย่างบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องสาวเครือฟ้าฉายกรุงเทพก่อนแล้วค่อยไปอีก 2-3 เดือนค่อยไปฉายเชียงใหม่แต่อันนี้กลายเป็นว่าพูดถึงเรื่องชนชั้นพูดถึงเรื่องคนใน โลกล้านนาแต่ก็ได้ฉายที่แบบ เชียงใหม่ยาวนานมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ วันนี้ <coughs> เราก็ สนุกสนานอยู่นะแล้ว
อืม
เราทั้งคู่อ่ะดูจบแล้วเรารู้สึกว่าเออจริงๆเราชอบนะคือตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นการ
อิ่มเอม
ฉายภาพให้เห็นความ คือมันก็มีความคริติก
อืมอืม
เจ้าดวงเดือนค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะคือเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะ ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าคนที่ทำอ่ะเป็นหลานเนาะ
อือฮึ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
ใช่ตอนแรกเราคิดจะออกมาอวยเหมือนแบบเพลิงพระนางว่าสงสาร ตอนจบอะไรดูน้ำตาเห็นแล้วน้ำตารินอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้ออกมาแบบอารมณ์แบบขมุกขมัวไม่บวกไม่ลบไม่
อืม
ได้ เห็นใจในฐานะมนุษย์ เข้าใจแต่ก็รู้ว่า ถ้าสถานะนั้นยังอยู่เนี่ย ก็คงวุ่นน่าดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็คุณผู้ชมคนไหน
อืม
ได้ไปดูมาแล้วบ้างอยากจะ แสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าดูแล้วชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะแล้วเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ รายการหมายเหตุประเพทไทยจะมาพบกับทุกๆคน วันอาทิตย์ตอนค่ำๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ